บานแล้วค่ะดอกซากุระค่ะ บานเป็นบางต้นเนาะ มาแล้วเจ้า หน้าซากุระมาแล้วเจ้า อันนี้มันเป็นดอกซากุระสีขาว มันยังบานหมดเลยเนาะ มันยังบานไม่หมดค่ะ เสียงรถไฟค่ะ ถ่ายดอกซากุระก่อนเนาะรถไฟถ่ายทีหลัง ดอกซากุระสีขาวเจ้า เยอะเยอะ ถ่ายบ่ทั่วไปถึงหรอก อันนี้เดี๋ยวค่ะมันบานบานบานเยอะๆบานเต็มเต็มป้าดาวจะมาถ่ายอีกเจ้า มันกำลังเริ่มบานเนาะ ถ้ามันบานเต็มเต็มมันจะงามขนาดเลย เวลามันบานเยอะๆบานเต็มเต็มมันจะสวยมาก <laughs> สวยงามสวยงาม มันยังบานไม่เต็มนะ ออกกำลังกายต้องเบ่งเสียงด้วยอืมเนาะ ต้นดอกซากุระทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ามันบานเต็มๆนะป้าดาวจะมาถ่ายอีกค่ะตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้นะ ถ้ามันบานเต็มๆมันจะขาวเต็มไปเลย สวย มันยังบานไม่เต็มเนาะ สะพานรถไฟค่ะ ที่เป็นกำแพงข้างบนนั่นนะ รถ รถหัวจรวด ซิงกันเซ็นนะจ้ะรถไฟด่วนวิ่งตรงนั้นแหละ สะท้อนแสงค่ะ ตะวันส่องน้อยนะเจ้ามันน้อยก็ <laughs> เยอะกำแล้วอ่ะ บานแล้วค่ะ เอาละคนเริ่มออกมาแอวแล้วเจ้า ดอกซากุระบานเนาะ โอ้มันมีหมูกี่ร้อยกี่พันต้นเจ้า เยอะแถวแม่น้ำเนี่ยขึ้นไปทางเหนือมันแต่ถ้าจะไปไกลๆต้องหอข้าวหอน้ำไปตัวเจ้า มันต้องเดินหลายๆชั่วโมงถ้าไปไกลๆเนาะ ถ้าไปไกลๆก็ต้องห่อข้าวไปค่ะ ปะตันอย่างพ่อปะหลวงแล้วนะนี่พะนะ อันที่มันบานก่อนนี่แหละมันหลวงเนี่ย อืม ป้าป้าไปทำงานมาดาว ซากุระบานแล้วนะอีนี่ฮะเอีย อาทิตย์ก่อนอัน ไปถ่ายแม่น้ำมันยังบ่บานเลยนะบานแล้วอีนี่ อืม ถ้ามันแดดมันจะ บานเร็วเจ้าโอ้ต้นนี้งามงาม กำเดียวถ้ามันบานเต็มเต็มจะมาทายอีกเจ้าเนี่ย ว่าตันอย่างป้าหลวงแล้วนะเนี่ยมันแดดเนาะแต่ว่านี่ฝนมันตกนะเนี่ย อืม โอ้ต้นนี้บานเยอะเยอะ ต้นนี้ต้นใหญ่ขนาดเลยนะเนี่ย ข้างๆนี่ก็เป็นแม่น้ำเนาะนี่เหรอ สีมาถ่ายคือคลิปก่อนนั่นแหละ ตอนนี้บานแล้วเจ้าซากุระเนาะ บานแล้วจ้า ปีนี้บานเดียวนะเนี่ย เพราะมันฮ้อนเนาะ มันจะฮ้อนแต่นะ ทุกปีมันต้องสิ้นเดือนมันก็ ต้นซากุระหลวงเจ้านี่ละ ต้นใหญ่ขนาดเลย เปิ่นแปลงทางเดินนี่ละเจ้า กำเดียวถ้ามันบานเต็มๆป้าดาวก็จะมาทายให้เห็นเนาะ สงสัยออกบ้านทุกวันแล้วเนี่ย ชมวิวแม่น้ำไปตัวเนาะ กำเดียวถ้ามันบานเต็มๆก็ต้องปิกมาถ่ายตรงนี้อีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มบาน เดี๋ยวต้องมาถ่ายตรงนี้อีกหลายๆรอบ <laughs> มันยังบานไม่หมดค่ะ เสียงรถไฟ มาถ่ายเอาตอนสี่โมงกว่าเนาะ เพราะว่า ตะวันอาจจะย้อนแสงหน่อยอันนี้ถ่ายตั้ง ไหลไปทางทิศตะวันทิศตั้งใต้เจ้า บานแล้วบานแล้วซากุระบานแล้ว ชมวิวแม่น้ำไปตัวนะดูชมซากุระตัว ชมวิวไปด้วยค่ะ ชมดอกซากุระไปด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ามันบานเต็มๆอีกไม่กี่วันป้าดาวก็จะมาถ่ายตรงนี้อีกนะคะ มันยังบานไม่หมดค่ะ ข้างๆนี่มันเป็นบ้านคนค่ะ เป็นบ้านของชาวบ้านเนาะ